รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการร้อยเรื่องราววาไรตี้
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการร้อยเรื่องราววาไรตี้ค่ะ สาระดีๆที่เตรียมมาให้กับคุณผู้ชมนะคะ ทุกวันพฤหัสบดีเวลา 15 นาฬิกาค่ะ ซึ่งเราก็จะร้อยเรียงเรื่องราวต่างๆนะคะ มาฝากกับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ข่าวสารอะไรที่มีสาระที่น่าสนใจบ้างนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
ขอเจริญพร เนื่องในพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินประจำปีพุทธศักราช 2567 ณ วัดอรุณราชวรารามนี้ คณะสงฆ์วัดอรุณราชวรารามโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมวัชรเมธี ได้เตรียมการรับเสด็จโดยเฉพาะ ในช่วงใกล้ๆนี้มีการบูรณะพระอาราม เช่นบูรณะเขามอบูรณะถนนโบราณเพื่อให้ทันงานพระราชพิธีซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จพระราชดำเนิน ในพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดอรุณราชวรารามโดยเสด็จทางชลมารคจึงถือเป็นงานสำคัญคณะสงฆ์วัดอรุณราชวรารามโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมวัชรเมธีก็จึงมีดำริให้กองงานเลขานุการและศิษยานุศิษย์พุทธบริษัทวัดอรุณราชวรารามได้บูรณะปฏิสังขรณ์หรือจัดเตรียม ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับพระราชพิธีนี้ให้พร้อมก่อนจะมีกำหนดใน วันที่ 27 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 วันนั้นจะมีการเสด็จทางชลมารคอาตมาภาพในนามของคณะสงฆ์วัดอรุณราชวรารามก็จึงขอเจริญพรท่านสาธุชนมาร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ก็คือการบูรณะปฏิสังขรณ์พระอารามเพื่อให้ทันงานรับเสด็จและบูรณะปฏิสังขรณ์พระอารามให้สวยงามสมดังเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกอุเป็นวัดประจำรัชกาลที่2และที่สำคัญที่สุดก็คือบูรณะพระอารามเพื่อให้สวยงามสมพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันก็ขอเจริญพรเรียนเชิญ ที่ท่านกำลังเห็นในภาพนี้จะเป็นทางที่เสด็จพระราชดำเนินโดยเริ่มตั้งแต่เสด็จทางท่าเรือแล้วก็ผ่านซุ้มประตูยอดมงกุฎซึ่งมียักษ์ประดิษฐานอยู่ตรงนี้จะเป็นทางรับเสด็จเพราะฉะนั้นวัดอรุณราชวรารามก็จึงบูรณะปฏิสังขรณ์โดยเฉพาะเสนาสนะบริเวณโดยรอบนี้เช่นทางนี้ก็จะเป็นเขามอ ซึ่งบูรณะไปจนจะเสร็จสำเร็จเรียบร้อยอีกด้านหนึ่งก็เป็น ธรรมเจดีย์ก็อยู่ในช่วงบูรณะปฏิสังขรณ์เหมือนกัน ความจริงยังมีโป๊ะที่ อยู่บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาอีกหลายโป๊ะ ก็คือ3โป๊ะอย่างที่เห็นนี่ก็คือ เป็นโป๊ะซึ่งวัดอรุณราชวรารามได้ใช้เป็นที่ขึ้นมาของนักท่องเที่ยว หรือว่าเมื่อมีแขกเรือของวัดมาเยี่ยมก็ใช้โป๊ะ อย่างที่เห็นนี้ โป๊ะเหล่านี้ก็ถูกบูรณะโดยคณะสงฆ์วัดอรุณราชวรารามได้รับผิดชอบดูแลที่ท่านเห็นก็คือมีการได้บูรณะให้พร้อมใช้งาน ให้ทันพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินโดยเสด็จทางชลมารคในปีนี้ ก็จะเสด็จพระราชดำเนินทางโป๊ะหรือท่ารับเสด็จนี้ ซึ่งตอนนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากทหารเรือ ได้มาซ่อมบำรุงแล้วก็ดูแลให้พร้อมที่จะทันงานในพระราชพิธี ที่เห็นนี้ก็คือถนนโบราณซึ่งผ่านการบูรณะเพิ่งจะเสร็จไปเมื่อวันนี้เอง แล้วก็ จะเห็นว่ามีการปูพื้นใหม่ ซึ่งพื้นเนี่ยเป็นพื้นโบราณซึ่งก็ใช้มาหลายปีทำให้ผุพังไปตามกาลนี้เราก็ได้บูรณะเรียบร้อยนะเสมือนหนึ่งว่าเป็นถนนซึ่งตรงมาถึงพระปรางวัดอรุณราชวรารามก็เลยเรียกกันไปพลางก่อนว่าเป็นถนนแห่งรุ่งอรุณซึ่งจะนำพวกท่านเข้าสู่พระพุทธปรางวัดอรุณราชวราราม สุดท้ายนี้ก็ขออนุโมทนาและอำนวยพรให้ท่านพุทธบริษัท ได้เจริญงอกงามในการเจริญบุญญสิกขาคือทานศีลภาวนาและขอให้เจริญด้วยจตุรพิธพรคืออายุวรรณะสุขภละพร้อมปฏิภาณธนสารสมบัติจงทุกประการเทอญ